กราบสวัสดีผู้ติดตามของช่อง YuGiTo แล้วก็ผู้ที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผมก็กลับมาพบกับผม YuGiTo กันอีกเช่นเคย และวันนี้เราก็กลับมาที่เว็บ CID Shop นั่นเองนะครับผมก็ วันนี้ ผมร้อนในนะครับผมอาจจะแบบลิ้นพันกันบ้างแล้วพูดไม่ชัดนะครับผมต้องขอประทานโทษด้วยนะครับผม พอดีอากาศมันร้อนนะช่วงนี้ก็ 40 องศากันบวกๆเลยทีเดียว ก็ต้องมีการกินน้ำแข็งกันเยอะนิดนึงนะครับผม เย็นชื่นใจนะครับการกินน้ำแข็งหน้าร้อนแบบนี้ ก็เราเลิกนอกเรื่องแล้วเราก็มาเข้าสู่ สาระของเรานะครับผมส่วนวันนี้ก็ท่านใดต้องการเติมเครดิตเพิ่มนะผมก็สามารถมาที่เติมเครดิตนะครับผมก็ ใส่ลิงก์ของ TrueMoney Wallet เช่นเดิมครับผมหรือท่านใดก็ ลืมวิธีก็สามารถดูคลิปได้นะครับผมสอนเข้าใจง่ายรวดเร็วนะครับผม แล้วก็ท่านใดต้องการมาจัดจอง ID นะครับผมก็สามารถจัดจองได้นะครับผมตอนนี้ก็มีราคา ลดอยู่นะครับผม ก็ถือเป็นราคาที่เป็นมิตรต่อ ประชาชีมากๆนะครับผม ก็สำหรับจานหลักของเราวันนี้นะครับผม เอาไปเลยครับ ของวันนี้ก็คือ SEEID _ S ใหญ่ G ใหญ่ K ใหญ่ O ใหญ่ 12นะครับผมอีกครั้งนะครับผม SEEID _ S ใหญ่ G ใหญ่ K ใหญ่ O ใหญ่ 12นะครับผมกดไปเลยครับ ก็ แล้วก็จะไปกันที่เรียบร้อยแล้วสำหรับโค้ดวันนี้ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง YuGiTo ด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและคอนเทนต์ใหม่ๆของทางช่องเรานะจ๊ะ ก็อยากให้ลอง เล่นเกมไหนอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมก็ส่วนคนที่รอ Dokkan Battle ก็รอก่อนนะครับพอดี ช่วงนี้ กิจกรรมมันเยอะมากๆไงขอประทานโทษนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายเจอกัน